ห้า อันดับอาวุธยุทโธปกรณ์และแสนยานุภาพของกองทัพไทย อันดับที่ หนึ่ง เรือฟริเกตสมรรถนะสูง คุณรู้หรือไม่ว่าเรือฟริเกตสมรรถนะสูงชั้น พระรามที่ เก้า เป็นเรือรบหลักที่กองทัพเรือไทยภาคภูมิใจมากที่สุดในยุคปัจจุบัน เพราะถือเป็นเรือรบผิวน้ำที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ออกแบบตามมาตรฐานเรือรบชั้นแนวหน้าระดับโลกด้วยเทคโนโลยีล้ำยุคจากเกาหลีใต้และสหรัฐ เรือมีความยาวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ สามพันเจ็ดร้อย ตัน ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลความเร็วสูง สามารถแล่นด้วยความเร็วกว่า สามสิบ นอต หรือประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปฏิบัติการในทะเลลึกได้เป็นเวลาหลายวันโดยไม่ต้องเติมเสบียงบ่อยครั้ง สิ่งที่ทำให้เรือลำนี้โดดเด่นคือระบบเรดาร์ตรวจการสามมิติแบบ เอ อี เอส เอ ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายร้อยเป้าหมายพร้อมกัน ทั้งเรือ เครื่องบิน และขีปนาวุธ ระบบควบคุมการรบของเรือคือ Combat เอส ยี่สิบเอ็ด ซึ่งพัฒนาจากระบบ เอ อี จี ไอ เอส อันเลื่องชื่อของสหรัฐ ทำให้สามารถบูรณาการข้อมูลจากอาวุธและเรดาร์ทุกชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด นี่คือก้าวกระโดดครั้งสำคัญของกองทัพเรือไทยสู่มาตรฐานการรบระดับโลก อาวุธหลักของเรือคือขีปนาวุธโจมตีเรือผิวน้ำที่มีระยะยิงเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร พร้อมขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศร้าย เอ็ม หนึ่งร้อยหกสิบสอง อี เอส เอส เอ็ม ที่ยิงได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็วเหนือเสียง ทำให้เรือลำนี้สามารถป้องกันกองเรือทั้งกองจากภัยคุกคามทางอากาศ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนใหญ่ โอ ที โอ เมลาร่าขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร ยิงได้มากกว่า แปดสิบห้า นัดต่อนาที เหมาะสำหรับการป้องกันทั้งเรือผิวน้ำ เครื่องบิน และขีปนาวุธที่บินต่ำ ยังมีปืนกลอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร และระบบ จี ไอ ดับเบิลยู เอส สำหรับการป้องกันระยะประชิด ซึ่งเป็นเหมือนโล่เหล็ก ปกป้องเรือจากภัยคุกคามในทุกทิศทาง ความสามารถของเรือฟริเกตนี้ไม่ได้จำกัดเพียงการรบผิวน้ำเท่านั้น เพราะสามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ เช่น เอส เจ็ดสิบ บี Seahawk ที่มีเซ็นเซอร์และอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ ทำให้เรือลำนี้สามารถปฏิบัติการได้หลายมิติทั้งผิวน้ำ ใต้น้ำ และอากาศ ระบบอิเล็กทรอนิกส์สงคราม ทำให้เรือสามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์หรือขีปนาวุธศัตรูได้ รวมถึงมีระบบปล่อยเป้าลวงเพื่อลดความเสี่ยงจากการโจมตี ในห้องควบคุมการรบของเรือฟริเกตชั้นพระรามที่ เก้า เต็มไปด้วยหน้าจอดิจิทัลล้ำสมัย เจ้าหน้าที่มากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นาย ทำงานร่วมกันเป็นทีมอย่างมีระบบ เรือสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการลอยน้ำในภาวะสงคราม และเป็นเรือคุ้มกันขบวนเรือพาณิชย์ หรือเรือรบอื่นได้อย่างมั่นใจ ในภาวะสันติภาพ เรือยังทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการบรรเทาสาธารณภัยในทะเลลึก ซึ่งเป็นภารกิจด้านมนุษยธรรมที่สำคัญ ชื่อพระรามที่ เก้า สะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า และเป็นเกียรติสูงสุดของกองทัพเรือไทย การมีเรือรบล้ำสมัยระดับนี้ทำให้ไทยก้าวขึ้นสู่การเป็นประเทศที่มีศักยภาพด้านกองทัพเรือสูงสุดประเทศหนึ่งในอาเซียน เป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่เพื่อนบ้านและนานาชาติต้องจับตามอง เพราะไม่เพียงเพิ่มความมั่นใจด้านการป้องกันประเทศ แต่ยังเพิ่มอำนาจต่อรองทางทะเลและเศรษฐกิจ เรือฟริเกตสมรรถนะสูงชั้นพระรามที่ เก้า จึงไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความทันสมัย ความก้าวหน้า และความมั่นคงของชาติไทยในศตวรรษใหม่ อันดับที่ สอง รถถังหลัก วี ที สี่ สุดยอดเกราะเหล็กแห่งกองทัพบกไทย รถถังหลัก วี ที สี่ หรือที่บางครั้งเรียกว่า เอ็ม วี ที สามพัน เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังรบภาคพื้นดินของกองทัพบกไทยในยุคใหม่ ผลิตโดยบริษัท เอ็น โอ อาร์ ไอ เอ็น ซี โอ จากประเทศจีน รถถังรุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีสมรรถนะสูงสุดทั้งด้านการป้องกัน การรุกและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่ตอบโจทย์สงครามยุคใหม่ วี ที สี่ มีน้ำหนักราว ห้าสิบสอง ตัน ติดตั้งเกราะคอมโพสิตหลายชั้นผสมระบบเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด อี อาร์ เอ ทำให้สามารถทนต่อกระสุนเจาะเกราะ และหัวรบต่อต้านรถถังที่ทันสมัยได้อย่างดีเยี่ยม หัวใจสำคัญของ วี ที สี่ คือปืนใหญ่กลลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร พร้อมระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ทำให้สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะและจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังได้แม่นยำสูงสุดที่ระยะไกลกว่า ห้า กิโลเมตร ปืนนี้ยังมีความเร็วในการยิงสูง สามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำแม้ในสภาพการเคลื่อนที่หรือสภาพสนามรบที่ไม่มั่นคง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญเหนือรถถังรุ่นเก่า ระบบควบคุมการยิงของ วี ที สี่ เป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีคอมพิวเตอร์ตรวจวิถีกระจกเล็งแบบติดกล้องความร้อน และระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ ทำให้พลปืนสามารถยิงได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือสภาพอากาศเลวร้าย ยิ่งไปกว่านั้นยังสามารถยิงในขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้ วี ที สี่ ถูกยกให้เป็นนักล่ารถถังที่น่าเกรงขามในภูมิภาค ด้านความคล่องตัว วี ที สี่ ติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อย แรงม้า สามารถทำความเร็วสูงสุดได้กว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงในพื้นที่ขรุขระ พร้อมระบบกันสะเทือนแบบไฮดรอลิกที่ช่วยให้เคลื่อนที่ได้อย่างมั่นคง ทำให้ วี ที สี่ ไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังสามารถปรับตัวเข้ากับภูมิประเทศหลากหลายของประเทศไทย ตั้งแต่ป่าภาคเหนือจนถึงที่ราบสูงอีสาน ในด้านการป้องกันนอกจากเกราะคอมโพสิตแล้ว วี ที สี่ ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายจรวดต่อต้านรถถังก่อนที่มันจะชนเป้าหมาย เพิ่มโอกาสรอดในสนามรบอย่างมาก รถถังยังมีระบบปล่อยควันพรางตัวอัตโนมัติ และระบบป้องกันอาวุธเคมี ชีวะ รังสี และนิวเคลียร์ ซี บี อาร์ เอ็น Protection ที่ออกแบบเพื่อปกป้องลูกเรือในสถานการณ์สงครามเต็มรูปแบบ ภายในตัวรถ วี ที สี่ มีพื้นที่สำหรับลูกเรือสามนาย คือผู้บังคับการรถพลยิง และพลขับ ห้องบังคับการเต็มไปด้วยจอแสดงผลดิจิทัลที่ทำให้ผู้บังคับการสามารถติดตามสถานการณ์รบแบบเรียลไทม์ ระบบสื่อสารดาวเทียมและวิทยุขั้นสูงช่วยให้สามารถประสานงานกับหน่วยอื่นในสนามรบอย่างราบรื่น ซึ่งทำให้กองกำลังรถถังไทยสามารถวางแผนการรบเชิงกลยุทธ์ได้รวดเร็วและแม่นยำ บี ที สี่ ไม่ได้เป็นแค่รถถังธรรมดา แต่คือการก้าวกระโดดด้านเทคโนโลยีของกองทัพบกไทย การจัดหารถถังรุ่นนี้เข้าประจำการช่วยเพิ่มศักยภาพการป้องกันประเทศอย่างมาก เพราะกองทัพไทยสามารถเปรียบเทียบสมรรถนะกับรถถังชั้นนำในภูมิภาค เช่น เค หนึ่ง เอ ของเกาหลีใต้ หรือ แวปสอง ของสิงคโปร์ได้อย่างสูสี ในหลายกรณี วี ที สี่ ยังมีข้อได้เปรียบในด้านความทันสมัยและระบบควบคุมการยิงที่ชาญฉลาด ด้วยดีไซน์ล้ำสมัย พลังการยิงที่มหาศาล และความคล่องตัวสูง วี ที สี่ จึงได้รับฉายาว่าราชาแห่งสนามรบของกองทัพไทย การเข้าประจำการของ วี ที สี่ ไม่เพียงสร้างความมั่นใจในด้านยุทธศาสตร์ แต่ยังเป็นภาพลักษณ์ที่สะท้อนถึงการพัฒนากองทัพไทยสู่มาตรฐานสากล พร้อมรับมือความท้าทายทางการทหารในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันดับที่ สาม เครื่องบินขับไล่ เจ เอ เอส สามสิบเก้า กริพเพน เหยี่ยวฟ้าแห่งกองทัพอากาศไทย เครื่องบินขับไล่กลายเป็นเป็นอาวุธทางอากาศที่ทรงพลังและทันสมัยที่สุดของกองทัพอากาศไทย ถูกพัฒนาโดยบริษัท ซาบจากประเทศสวีเดน ไกรเคนถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบา แต่สามารถติดตั้งอาวุธครบครัน ทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ อัมรอม มีเดีย ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และปืนกล ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร สำหรับภารกิจใกล้ชิด ทำให้กลายเป็นเป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่พร้อมปฏิบัติภารกิจทุกมิติ จุดเด่นของกริพเพนะ คือความคล่องตัวและความเร็วสูง สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง และหมุนตัวอย่างเฉียบคมเพื่อหลบหลีกอาวุธของศัตรู ระบบอาวุธและเรดาร์ เอ อี เอส เอ ทำให้ไกรเพนตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้ไกลและแม่นยำ พร้อมทั้งสามารถบูรณาการข้อมูลการรบจากหลายเครื่องบินได้ในเวลาเดียวกัน เสริมความได้เปรียบในสงครามทางอากาศและการสนับสนุนภาคพื้นดิน กริพเพนสามารถปฏิบัติภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน การลาดตระเวน การสกัดกั้น และแม้แต่การสนับสนุนทางยุทธวิธีให้กองทัพภาคพื้นดิน ความสามารถหลายมิติของกริพเพนทำให้กองทัพอากาศไทยมีความยืดหยุ่นสูง สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆ ได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เครื่องบินรุ่นนี้มีระบบอิเล็กทรอนิกส์และซอฟต์แวร์ล้ำสมัย ระบบเรดาร์สามารถส่งข้อมูลแบบเรียลไทม์ให้กับศูนย์บัญชาการและหน่วยรบอื่นๆ ทำให้เกิดการประสานงานแบบเครือข่ายยุทธวิธี ซึ่งเป็นแนวคิดสำคัญในยุคสงครามสมัยใหม่ นอกจากนี้ไกรเพนยังติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูง สามารถตรวจจับและหลบเลี่ยงขีปนาวุธศัตรู ทำให้ความปลอดภัยของนักบินเพิ่มขึ้นอย่างมาก เรื่องความคล่องตัวไกรเพนมีน้ำหนักเบาและเครื่องยนต์พลังสูง ทำให้สามารถขึ้นลงทางสั้นได้ สามารถปฏิบัติการจากฐานทัพอากาศเล็กๆ หรือสนามบินท้องถิ่นได้ จึงเหมาะกับภูมิประเทศของประเทศไทยที่มีทั้งที่ราบสูงและป่าเขา ระบบเก็บเชื้อเพลิงภายในและภายนอกช่วยให้บินได้ไกลกว่า สามพันสองร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติการเหนือพื้นที่กว้างและยาวนาน โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยไกรเพนเป็นเครื่องบินรบที่สามารถบรรทุกอาวุธได้หลากหลายแบบทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้น ทำให้สามารถโจมตีเป้าหมายทั้งบนพื้นดินและทางทะเลได้อย่างแม่นยำ การติดตั้งขีปนาวุธมีเดียเพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ระยะไกล ทำให้ไกรเพนสามารถกำจัดเครื่องบินศัตรูได้ก่อนที่จะเข้าถึงระยะอันตราย ระบบต่อสู้ทางอิเล็กทรอนิกส์และเซ็นเซอร์ขั้นสูงช่วยให้ไกรเพนสามารถป้องกันตัวเองจากการโจมตีและเพิ่มความรอดชีวิตของนักบิน การบำรุงรักษาของไกรเพนถูกออกแบบให้สะดวกและรวดเร็ว สามารถบินได้ภายในเวลาอันสั้นหลังจากตรวจสอบ ทำให้กองทัพอากาศสามารถใช้เครื่องบินจำนวนมากในการปฏิบัติการต่อเนื่อง โดยไม่ต้องรอซ่อมยาวนาน นอกจากนี้ไกรเพนยังเป็นเครื่องบินรบที่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเครื่องบินรบรุ่นเก่า ทำให้ประหยัดงบประมาณและเพิ่มประสิทธิภาพทางยุทธศาสตร์ ในมุมมองยุทธศาสตร์ไกรเพนไม่เพียงแต่เป็นเครื่องบินรบที่ทันสมัย แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความมั่นใจต่อชาติและพันธมิตร ทำให้ไทยมีศักยภาพทางอากาศที่สามารถต่อสู้กับเครื่องบินรบของประเทศเพื่อนบ้านได้อย่างมั่นใจกลายเป็นเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทยและเป็นเครื่องมือยุทธศาสตร์ที่ทำให้กองทัพอากาศไทยพร้อมรับมือความท้าทายทั้งในปัจจุบันและอนาคต ด้วยความคล่องตัวสูง ระบบอาวุธครบครัน และเทคโนโลยีล้ำสมัย เอส สามสิบเก้า ไกรพันจึงได้รับการยกย่องว่าเป็นเหยี่ยวฟ้าแห่งกองทัพอากาศไทย เป็นเครื่องบินรบที่พร้อมปกป้องอธิปไตยไทยทั้งทางอากาศและสนับสนุนภาคพื้นดินได้อย่างยอดเยี่ยม การเข้าประจำการของมันทำให้ไทยก้าวสู่ยุคใหม่ของการป้องกันประเทศด้วยความมั่นคงและทันสมัยเหนือคู่แข่งในภูมิภาค อันดับที่ สี่ เรือดำน้ำชั้น เอส ยี่สิบหก ที เรือเงียบสงัด ใต้ผืนน้ำ หก ที เป็นอาวุธทางทะเลที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพเรือไทย และเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญที่ทำให้ไทยก้าวสู่ความสามารถทางทะเลแบบครบวงจร เรือดำน้ำรุ่นนี้พัฒนาจากเทคโนโลยีของจีน มีความยาวกว่า หกสิบหก เมตร และน้ำหนักขับน้ำราว สองพัน ตัน สามารถปฏิบัติการในระยะยาวใต้ทะเลได้หลายสัปดาห์โดยไม่ต้องขึ้นผิวน้ำ ระบบความเงียบของเครื่องยนต์และโครงสร้างตัวเรือทำให้ชั้น เอส ยี่สิบหก ที แทบไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยเรดาร์หรือโซนาร์ของศัตรู จุดเด่นของชั้น เอส ยี่สิบหก ที คือความสามารถในการปฏิบัติการทั้งในภารกิจลาดตระเวน ป้องกันน่านน้ำ และโจมตีเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง เรือดำน้ำสามารถบรรทุกตอร์ปิโดแบบหนัก และขีปนาวุธปล่อยจากใต้น้ำ ทำให้สามารถโจมตีเรือผิวน้ำหรือเป้าหมายทางบกโดยไม่เปิดเผยตำแหน่ง ระบบควบคุมการยิงและอาวุธใช้คอมพิวเตอร์อัตโนมัติ ทำให้ลูกเรือสามารถยิงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสูง เอส ยี่สิบหก ที ติดตั้งระบบโซน่าหลากหลายแบบ ทั้งโซน่าแบบพาสซีฟและจะเพื่อค้นหาและติดตามเป้าหมายใต้ทะเล ระบบโซน่านี้ช่วยให้เรือตรวจจับเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของศัตรูได้ก่อนที่จะถูกโจมตี นอกจากนี้ยังมีระบบต่อสู้ทางอิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถรบกวนสัญญาณของศัตรู ทำให้โอกาสรอดของเรือสูงมาก ระบบป้องกันภัยภายในยังมีระบบตรวจจับและดับเพลิงอัตโนมัติ ตลอดจนระบบกรองอากาศเพื่อป้องกันสารพิษ ความคล่องตัวของ เอส ยี่สิบหก ที ทำให้สามารถปฏิบัติการในน่านน้ำตื้นหรือพื้นที่แคบได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือสามารถเคลื่อนที่ช้าเพื่อซุ่มโจมตี หรือเคลื่อนที่เร็วเพื่อหลบหลีกภัยคุกคาม ระบบขับเคลื่อนแบบไฟฟ้าผสมดีเซลทำให้ลดเสียงรบกวน สร้างความเหนือกว่าทางยุทธวิธีเหนือเรือผิวน้ำและเรือดำน้ำของศัตรู การซ้อมรบและการลาดตระเวนจริงยืนยันว่า เอส ยี่สิบหก ที มีสมรรถนะสูงทั้งในด้านความเร็วและความเงียบ ในด้านยุทธศาสตร์เรือดำน้ำ เอส ยี่สิบหก ที ไม่เพียงแต่เพิ่มศักยภาพในการป้องกันน่านน้ำไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและอำนาจทางทะเล การมีเรือดำน้ำรุ่นนี้ทำให้ไทยสามารถควบคุมเส้นทางการค้าและตรวจสอบน่านน้ำได้อย่างมั่นใจ อีกทั้งยังสามารถสนับสนุนการป้องกันประเทศร่วมกับเรือฟริเกตและเรือพิฆาตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ลูกเรือของ เอส ยี่สิบหก ที มีประมาณ ห้าสิบ นาย ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบเพื่อควบคุมเรือและอาวุธทุกชนิด ห้องควบคุมและระบบตรวจการถูกออกแบบให้สะดวกต่อการปฏิบัติการยาวนาน การฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องทำให้ลูกเรือสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินหรือการโจมตีจากศัตรูได้อย่างรวดเร็ว เรือดำน้ำรุ่นนี้ยังสามารถซ่อนตัวใต้ทะเลเป็นเวลาหลายวัน โดยที่ศัตรูไม่สามารถตรวจจับตำแหน่งได้ เอส ยี่สิบหก ที จึงเป็นอาวุธทางทะเลที่ครบเครื่องทั้งในด้านการลาดตระเวนป้องกันและโจมตี เรือดำน้ำรุ่นนี้ไม่เพียงเสริมความมั่นใจต่อกองทัพเรือไทย แต่ยังทำให้ประเทศสามารถวางยุทธศาสตร์ทางทะเลได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน สร้างความมั่นใจให้ประชาชนและพันธมิตรว่ากองทัพเรือไทยมีศักยภาพในการปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ทางทะเลอย่างแท้จริง อันดับที่ ห้า เครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก สิงโตฟ้าแห่งกองทัพอากาศไทย เครื่องบินรบหลักของกองทัพอากาศไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก พัฒนาโดยบริษัท ล็อกเฮด มาร์ติน ของสหรัฐ เอฟ สิบหก ถูกออกแบบให้มีความคล่องตัวสูง น้ำหนักเบา และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายรูปแบบ ทั้งการครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธี เครื่องบินรุ่นนี้มีความเร็วสูงกว่า สอง มัคทำให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ทันเวลา หนึ่งในจุดเด่นของ เอฟ สิบหก คือระบบเรดาร์ นา จี หกสิบแปด ซึ่งสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายทั้งอากาศและพื้นดินได้พร้อมกัน พร้อมระบบอาวุธที่ครบครัน เช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ อัมรอม เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder ขีปนาวุธอากาศสู่พื้น และปืนกล ยี่สิบ มิลลิเมตร เอ็ม หกสิบเอ็ด ก็กันทำให้ เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถตอบสนองภารกิจทุกประเภทได้อย่างมีประสิทธิภาพสูง เอฟ สิบหก ยังมีความคล่องตัวสูงสุดในสนามรบทางอากาศ ระบบ Fly-by-Wire ช่วยควบคุมการบินอัตโนมัติ ทำให้ผู้บังคับการสามารถบังคับเครื่องบินในสภาพวิกฤตได้ง่ายและแม่นยำ การบรรทุกอาวุธหลายชนิดพร้อมกันไม่กระทบต่อความคล่องตัว ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้หลายเป้าหมายภายในภารกิจเดียว เครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งระบบสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์ล้ำสมัย สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินรุ่นอื่นและศูนย์บัญชาการกลาง ทำให้เกิดการประสานงานแบบเครือข่ายยุทธวิธี Network Centered Warfare เพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันน่านฟ้าไทยและสนับสนุนภาคพื้นดินได้อย่างแม่นยำ เอฟ สิบหก ยังสามารถบินขึ้นลงจากสนามบินเล็กหรือพื้นที่จำกัดได้ ทำให้เหมาะกับภูมิประเทศไทยที่มีทั้งภูเขาและพื้นที่ราบลุ่ม ระบบเก็บเชื้อเพลิงภายในและภายนอกช่วยให้บินได้ไกลกว่า สี่พันสองร้อย กิโลเมตร ทำให้สามารถปฏิบัติการเหนือพื้นที่กว้างและยาวนาน โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อย ในด้านการรบ เอฟ สิบหก สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศก่อนเข้าช่วงอันตราย และสามารถยิงขีปนาวุธได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ยังสามารถสนับสนุนภารกิจทางยุทธวิธีของกองทัพบกและกองทัพเรือ เช่น การโจมตีเป้าหมายสำคัญของศัตรูและการลาดตระเวนเพื่อป้องกันภัยคุกคาม การบำรุงรักษาของ เอฟ สิบหก ถูกออกแบบให้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ สามารถซ่อมบำรุงได้ภายในเวลาอันสั้น ทำให้กองทัพอากาศสามารถใช้เครื่องบินจำนวนมากในการปฏิบัติการต่อเนื่อง โดยไม่ต้องรอซ่อมยาวนาน อีกทั้งเครื่องบินยังประหยัดน้ำมันและใช้งานได้หลากหลาย สร้างความมั่นใจต่อยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศ นักบินของ เอฟ สิบหก ได้รับการฝึกอย่างเข้มข้น สามารถใช้ประโยชน์จากระบบเรดาร์ อาวุธ และเทคโนโลยีการยิงขั้นสูงอย่างเต็มที่ ห้องนักบินถูกปรับแบบให้ผู้บังคับการควบคุมเครื่องบินได้สะดวก แม่นยำ และลดความเหนื่อยล้าขณะปฏิบัติภารกิจยาวนาน เอฟ สิบหก เป็นเครื่องบินรบที่ครบเครื่องทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและอาวุธครบครัน ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความมั่นใจในการปกป้องน่านฟ้าและป้องกันประเทศอย่างเต็มที่ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงสร้างความได้เปรียบในสนามรบ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าและความทันสมัยทางเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของไทย